ถามว่าวันนี้ขุนเขาทำอะไรอยู่ล่ะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ <laughs> หาอะไรเหนื่อยๆทำ หาอะไรเหนื่อยๆทำ ดูที่ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่เหรอ นี่ไง ตึ๊บ ทำอะไรกันอยู่ หาอะไรเหนื่อยๆทำอะไม่มีอะไร เย็นๆเนาะ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ แต่ส่วนมากแล้วก็ คงไม่มีใครพยายามหาอะไรเหนื่อยๆทำอะ <laughs> อุ๊ย โอ้ตัวเครื่องมือ สีน่ารักมากเลย <laughs> สวัสดีครับ